แลทีช่าง แลที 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 ไม่รู้พรือสตาร์ทไม่ติดเลย สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติด แลที แลที ไม่รู้พันพรือ ว่าเก้ๆ มาถึงก็มันก็ ทุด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  ถึงก็มันก็ดับไปเลยนี่ ให้ช่างแลที เผื่อวัวทองวัวเทียมได้ อะไรพันพรือ อาการเป็นพันพรือก็ลองเช็คแล แลที เนี่ย แลที
มันไม่ติดเลยนะ
ไม่ติดเลย มันอย่างนี้ มันปึ๊บ
ว้าว น้ำมันเหม็ดพี่บ่าว
ฮะ
มันเหม็ดครับ
มันเหม็ดเหรอ
มันเหม็ด แล้วไม่แลรุ่นมา มันเหม็ด
มันเหม็ด เฮ้ย ถอดเหม็ดทั้งเพกรอบแกลด
ถอดแลแหละ ถอดแล ไม่ถอด ไม่ถอด หนูรู้มันเหม็ด มันเหม็ดครับ
มันเหม็ด ตึงถอดมันนี่ ถอดทั้งคันมันนี่
มันรื้อนี่ ฮะ เดี๋ยวตอนนี้เจ้าของร้านใส่ให้
เอ้า แล้วมึงไม่ใช่เจ้าของร้านนี่
มา ผมมาซ่อมมันแหละ
เอาลูกเอา
เจ้าของร้านอยู่หลังบ้านกินข้าวนู่น
แล้วมาถอดก็มาถอดเอาใส่ปื้อๆ กัน
ผมไม่เคยเห็นข้างในมันอยู่เลย ผมถอดแล้วนี่
อ้าว
เดี๋ยวเจ้าของร้านมาเขาใส่ให้นะ เขาเอามาซ่อมนู่น แต่ผมจอดอยู่นู่น มาซ่อมเมื่อแหละ เจ้าของร้านไม่กินข้าวไม่
เออ แล้วทำพรือนี่ทีนี้ เออ
ไม่พรือ ไม่พรือ เดี๋ยวเจ้าของร้านมาเขาใส่ให้เอง
มันเหม็ด
มันเหม็ด เดี๋ยวเจ้าของร้านมาเขาใส่เองก็ได้
ถึงถอดกรอบโยนเนี่ยแม่แล้ว
เออ
มันเหม็ด
ถึงคว้างปัก คว้างบอกเจ้าของร้านกันว่าว่ามันหล่อรั่วหล่อนั่นนะ คว้างให้กันบอกกัน ไอ้นี่มันพรือ มันพรือ เดี๋ยวเจ้าของร้านใส่ให้นะ เออ มันพรือ มันพรือ นะ
อ้าว
ผมไปก่อน ผมไปก่อน ผมแค่เหนื่อยเหมือนนะผม
เอาช่าง นี่ผมรถเสีย รถไม่รู้มันพันพรือ ถึงทีนี้มาช่าง ไม่รู้ใครอันรู้มาในหนังนี่ผมนึกว่าช่างวะ นี่มันถอดย่ำเหม็ด เออ มันถอดย่ำเหม็ดจากช่างแท้ทีอะ ถึงมันบอกว่ารถมันเหม็ด เออ
เอาแล้วใครถอดไง คนนั้นมาใส่กันแหละ
เอา เดี๋ยวถึงมันไปแล้ว มันบอกว่ารถมันหล่อรั่ว บอกช่างกันว่าอะไรที่มันถอดเขาผมเย่งเหม็ด แล้วเข็มมันเป็นไปทีอะ ถึงไม่รู้ได้ไงเลย ผมนึกว่าช่างวะ ตกลงไม่ใช่ช่างอะ
เอาไปแล้วไปตามมาละ มันใช่ไอ้เดียว
หนักจริง
หักมาแล้วหรอมันโยน